ไม่รู้ไม่เหี้ย
นี่กูกดวิ่งหรือ
เฮ้ย ไปหาขวาน
<laughs> อ๋อ เออว่ะมันก็มีแล้วนี่ว่ะ
ที่ห้องนอน
เฮ้ย
ไหนไอ้สัตว์ห้องที่นี่อะไรวะ
แล้วกูไปไงอ่ะ
มันเรียงจากไหนอ่ะ ก็ไม่รู้ว่าคุยมันเรียงจากไหนมันแบบว่ายังไงอ่ะ
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยวันนี้อยู่กับเกมผี วันนี้จะมาล่าท้าผีกันสามสิบคนนะครับ
ไอ้เสื้อที่มันมีซิกแพคกูหายไปแล้วไอ้เหี้ยมันกูหาซื้อซิกแพค
มึงเข้าเกมดิสัตว์ วันนี้อยู่ วันนี้เราจะมาเล่นแบบผีกันอีก คุยอะไร อีกครั้งหนึ่ง
มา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 
แล้วกูเชียมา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  ยี่รีไปไหนวะ <laughs> เฮียนี่ ไปถือขวดมาไอ้สัตว์ไปเข้าเข้า
ดูดคุ้นเนี่ยสัตว์
ไม่ไหวแล้ว
ไปไปไปไอสัตว์ทำไมมันไม่มีให้กดเริ่มมาทำไมกูต้องรอสิบวิด้วยวะ
โหลดหน้าโหลดหน้าโหลด
ไอ้เหี้ยแล้วใครมันน่ะตัวอะไรขาวๆอะฟะ
มันคุณมัวมันคุณมัวเฮ้ยมันมัวเฮ้ยน้ำมันมวย
ไอ้เหี้ย น้ำหมาทาจิ๋ม
เฮ้ยเหี้ยโอ้โห
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยหน้าใครอะ
เฮ้ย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 
เฮ้ย
อยู่ล้ออยู่ล้อ
ไอ้เหี้ย
เหี้ยของไอ้ลีเหรอวะ
เฮ้ยเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
อะไรอะเออจริงด้วยแฮร์รี่ก็เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ย map ดี map ดีจัดเลย
อุ้ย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 
เฮ้ยกูอยู่อยู่
ไอ้เหี้ยกูนั่งไม่แน่เลยเออกูนั่งฮอผียังไม่มีคนขับไปอ่ะ
เออกูนั่งเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
มันเปิดนี่เปล่ามันเปิด autopilot
เฮ้ยเฮ้ย
พี่มีพลังวิเศษ
ลี
โอ้ยเสียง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 เครื่องบินโอ้
วิ่งวิ่งวิ่งไง
รีบมาไปเลย
วิ่งไงอ่ะ
ปิด
ก็ก็บินไงไอ้เหี้ยแล้วไงต่อมันส่งเรามาที่มาที่ไหน
เมื่อกี้กูกดไอ้นี่อยู่ไงเมื่อกี้กูกดค้างอยู่ปะ
เครื่องบินไปแล้วอ่ะมันส่งเราให้มาทำอะไรอ่ะ
เฮ้ย ไหน
หรือว่าไอ้ผีนั่นมันคือ S S C P วะ
หนึ่ง ไปแลบไปแลบไปแลบให้ไปหาแลบแลบไปไหน
นี่นี่นี่ตามมา
เมื่อกี้ว่าได้ยินเสียงอะไรตึงๆวะ
ไม่รู้อ่ะดึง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 
มันเป็นเสียง ดึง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 
ดึงดึงดึง
อืมอืมดึง
ดึงดึง
เฮ้ย
ดู
อะไรน่ะ
เฮ้ย
เปิด flashlight เหรอ
ดู ดูดูดู
เสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เสียงวิ่งเหรอเออเสียงวิ่งเสียงวิ่ง
เฮ้ย เฮ้ย
อะไรน่ะ อะไรวะ ไอ้เหี้ยรีวิ่งโอ้โหวิ่งไปแล้ว
เฮ้ย
เสียงวิ่งแม่งโคตรสมสุดแม่งสมไอ้เหี้ยมึงเฮ้ยโอ้โหสามทางเลยวะเอาไงดีวะเสียงเหี้ยอะไรวะ
เฮ้ย สามทางเนี่ยกันกันบ้านกันบ้านกันบ้านสามทาง
ไอรีไปงั้นแยกเออคนละทางเลยปะเดี๋ยวกูไปทางขวา
คนละทางเลยไหม
ไอรีไปตรงกลางไอ้นายไปทางซ้าย
แย่งไปตาย
สัตว์
ไอ้จะเริ่มตามกันไปนะ
ไอ้นายไปไปไปนู้นกูไปตรงกลาง ไอ้ซัดกูสตีอยู่วะ
เฮ้ยเอ้านี่เอ้านี่มันทางเดิมไอ้ควย
มากูไปตรงกลาง
อ้าว
นี่นี่
งั้นกูกับนายไปตรงไปตรงกลางนะ
เฮ้ยไอ้ไอ้อะไรวิ่งตามกูอะเอาทางตันเฮ้ย
มันมันมันเป็นเสียงตีนที่เราวิ่งเว้ยตอนนี้กูตามไปนายอยู่อ่ะมึงมาตรงกลางเอ้าเฮ้ยไงไง อ๋อฝั่งทางตันนี่
กูตกใจกูคิดว่าอะไรวิ่งตามกูมึงนี่เมื่อกี้พวกมึงมาทางไหนอะ
ทางจากทางซ้ายไปขวาไปขวาทางนี้
เสียงเหี้ยวะเสียงเหี้ยอะไร
ก็ตีนเราไง ไม่ถึงเหี้ยอะไรวะ
มาเสียง
กูว่า กูว่า
หายใจไอ้เหี้ย
กูว่าไม่ใช่ละ ถ้าถ้ากูเป็นถ้ากูเป็นคนฉลาดกูจะไม่เข้ามาที่นี่เว้ย ไปกูว่าเดินตามกันสามคนดีกว่าวะไม่ต้องเอ้ย ตกใจหินนี่เหี้ย
แล้วแลบมันอยู่ทางนี้จริงเหรอวะแลบอะไรมาอยู่ในเหมืองวะ
แล้วพ่องอยู่ในถ้ำ แล้วแล้วถ้ำ
กูการอะไรอะ
ถ้ำเหี้ยอะไรแม่งไอ้สัตว์
ทางตันทางตันทางตันทาง
โอ้ยเหี้ยไอ้นายลี มึงเอาเจออะไรบ้างวะ
เจอผีเหี้ยเฮ้ย
ตกใจหมดไอ้เหี้ยลีไอ้สัตว์เย็ดแม่
เฮ้ยเฮ้ย
เอออะไรไอ้เหี้ยอะไรอะไรอีกทีไหนไหนไหน
ผีผี ผี
ไหนไหนผีไหนไหนผีวะ
ไปไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ย กูเห็นแต่หน้ามึง เอาติดอะไรอะ ติดที่อะไรอะ
เหี้ย เก็บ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 โน้ตก่อนเก็บโน้ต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 
ลีเดี๋ยวเดี๋ยวมึงมาลองมาดูในคลิปกูนะระเบิด กูบอกเลยระเบิด
เปิดแล้ว
มึงแล้วแล้วแล้วเมื่อกี้ไม่ได้ยินเสียงที่กูกรีดเมื่อกี้ปะล่ะเฮีย
เจอแล้วเจอแล้ว
เฮ้ยไปตามไหนไปตามไหนเฮ้ยกูติดกูติดอะไรกูอ้วนเอ้าอ๋อ
หมุนตัวหมุนตัวหมุนตัว
มันต้องตะแคงอะไร เฮียอะไรวะ เฮียอะไรวะ
เมื่อกี้กูเจอผีเป็นเป็นโมเดลเลยตัวโคตรดีอ่ะ
มันทีโพสปะ
อย่างไร
เฮ้ย
เฮ้ยดีเข้าไม่ได้เข้าไม่ได้
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
เอ้ยอะไรอ่ะมุดมุดมาแล้วมีอะไร
เฮ้ยไอ้ที่มึงไปดูไปไหนมันมีประตูข้างหลังนะ
ไอ้แหละไอ้แหละไอ้แหละ
กูประตูมันเหมาะ
ไปประตูข้างหลังอะ
มันแหลกไอ้โต๊ะ
ที่นายบอกอะ
มัน
ฝั่งนู้นนะดีดีฝั่งนู้นไอ้เหี้ย
ตรงนี้มันเหมือนประตูพังเหมือนประตู
ออกมาออกมาไอ้เหี้ยนายไอ้นายไปฝั่งนู้นแล้ว
ไหนไหน
นี่อย่างงี้
ไหน
อุ้ย
ไปไป
เหี้ยตกใจหน้าเปิดประตูไอ้สัตว์
เฮ้ย
เอ้า
อะไรอ่ะคัทเอาท์เหรอไม่กดไม่ได้อ่ะ
อุ้ยเสียงเหี้ยแล้วเฮ้ย เฮ้ย
กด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 สับคัทเอาท์ไม่ได้อ่ะ
ลิฟต์ว่ะ กดแล้วกดแล้วไอ้เหี้ยมันต้องไปฝั่งนู้นว่ะไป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 
ไหน
เปิดประตูไม่ได้เนี่ย
กูกดอะไรไม่ได้
มันไม่มันไม่มีพลังงานว่ะ
โอ้ยเฮียท่าคานโคตรยาวอ่ะโอ้นายฝ่ามาดูเบี้ย
เอ้าไอ้กูกูนึกว่ามันมีทางไปต่อ กูมึงเข้ามาแล้ว
เฮ้ยเสียงเหี้ยอะไรวะ
อะไร เอ้ยอะไรอ่ะเอ้ยเอ้า
ไอ้เหี้ยเป็นตัวเลย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย ใครอะ
เห็นไหม
เฮ้ย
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 แบบนี้
เฮ้ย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  จำแกยันแม่สัตว์
ลั่นแก
อ่ะแล้วไงต่อ
อยู่ไหนกัน
เกิดนี่ที่เกิดเกิดเกิดตรงลิฟต์
อยู่ไหนกัน
เอาแล้วไงต่อ ที่เดิมอ่ะลีมึงเอาโอ้โหที่ไหนวะเนี่ยไอ้ที่เดิมอ่ะมึงอยู่ไหนอะลี
หันมาข้างหลังดิ
เฮียนี่ ว้าวปิดเหี้ยพ่อมึงไง
อะไร
ตัวมันยังไม่เข้าถึงตัวกูอยู่ดีจำตัวแก่กู
มันจำกูอยู่ไอ้เหี้ย จะกูนึกว่าจะไปแล้วเจอ
กูลากมาหาไอ้ลี
ไอ้กูนั่งอยู่อยู่ดีก็พุ่งเข้ามาเลยอ่ะ
ไปไหนแล้วอ่ะ ปิดดีกว่า แต่
ว่าไอ้เหี้ย
แต่เมื่อกี้ตัวตัวเราออกมาแล้วนะ ได้ลีไปไหนอ่ะ
เอาไปไหน
มันออกมันออกจากประตูมาฆ่ากู
ไม่เดี๋ยวมันก็มีอีกมันมาอีกเรื่อยๆตอนแรกก็ออกมาแล้วนี่
เฮ้ย แมปเฮียอะไรเนี่ยมึงเน้น jump scare ไม่เน้นไอ้นั่นหรอวะระทึก อ๋อก็คือมาหลอกพวกกูเสร็จแล้วก็หนีไปใช่ไหม
เดี๋ยวก็มาอีกเหี้ย
นี่กูกดวิ่งหรือ <laughs> กูไปแล้วปิดประตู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 แล้วกูปิดประตูแล้วนะ
ล็อกเกอร์อยู่ล็อกเกอร์อยู่ไอ้เหี้ยไม่แอบล็อกเกอร์วะ
กูกูปิดประตูแล้ว <laughs> เฮ้ยเป็นไงบ้างวะ
เป็นล้านเลยเหี้ย
<laughs> มึงมึงเลี้ยวไปเจออะไรวะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูกูลังเดินไปเอ้ยโล่งควายไม่ได้หรอก
ไม่แอบล็อกเกอร์ได้เพื่อเพื่อแอบไป
ก็ไม่แอบอ่ะ
แม่ง
กูกูพูดทันอ่ะกูสับตีนหนีอย่างเดียวอ่ะมันมาล็อกเกอร์ไหนอ่ะ
ควายไม่ กูคิดในใจโล่งโล่งนะควายไม่มีอะไรหรอกไอ้เหี้ยเดินเข้าไปปุ๊บเบี้ยเรียบร้อยเป็นล้านเลยไอ้เหี้ย
กูเปิดประตูนะเปิดแล้วเปิดแล้ว เฮ้ย
นาย
ปิด
นาย
ไปหาไหนไป <laughs> แอบแอบล็อกเกอร์แอบอะไรแอบอะไรอ่ะ
นาย
เว้ย
<laughs> เล่นไงอ่ะมันดักอย่างเงี้ยเลยอ่ะ
แอบล็อกเกอร์แอบล็อกเกอร์เนี่ย
ได้
อ้าวอ๋อก็คือก็คือมึงแอบล็อกเกอร์ข้างหลังเหรอวะอ๋ออย่างงี้นี่เอง ไหน
ได้
ไหน
ไหน
ไหน ไหน
ไหนไปดิไหนไปดิไหนนำ
ไปดิไหนไหนไหนไปโชว์โชว์เคสดิโชว์เคสอะไปไป
มึงนำเมียมึง โชว์ดิโชว์ดิไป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 
เคส
มึงไปดิไปดิ
ไหนไม่ไม่ไม่
ไปดิ เดี๋ยวมันมาแล้วน่ะไปมันไปแล้วน่ะ
ไปเลยไปเลยไป
โอ้ยเดี๋ยวมึงเจอรุ่นใหญ่ ปิดปิด
อืม ไอ้นายนำดิ เดี๋ยวกูจะรอเดี๋ยวกูจะรออยู่ข้างหลัง
มันต้องมีสักอย่างหนึ่งที่มันช่วยอะไรได้เดี๋ยวเมื่อกี้เราไอ้โน้ตตรงเมื่อกี้มันทำอะไรได้โน้ตลมอ่ะ
กูไม่รู้อะแต่ปิดประตูไว้ก่อนไปดูอ่านโน้ตดิ
มันไม่ออกมาไอ้เหี้ยมันจะเข้ามาทำไมวะ
อ๋อมันบอกว่าให้
กูกดจิ้มไม่ได้วะ
เอสบอกไอ้นี่ไง ให้ไปหาขวาน
อ๋อ เออว่ะมันก็มีแล้วนี่ว่ะ
ที่ห้องนอน
เฮ้ย
ไหนไอ้สัตว์ โอ้ไอ้โง่ทำอะไรกูได้ไอ้โง่ไอ้โง่
เอ้ยกูว่าไม่ไม่ไม่ได้แดกกูหรอก
กูตามก็มาแล้วไม่เหี้ยแล้ว
ควายไอ้โง่
ไปยังวะ
เมื่อนึกว่าจะไม่มาไม่ใช่ผีหักต้นไม้
กูก็บอกแล้วมันตามมาก็กูโดนไปแล้วมันเข้ามาเลยอ่ะไปยังมันไปยังออกไปดูดิ
ไปแล้ว
ไอ้คิดกูจะตายโอ้แม่งง่ายกูอะคำปงอีกอีผายไอ้เหี้ย เอ้า มีทำเหี้ยเนี่ย
เฮ้ยเหี้ยให้ไปหาห้องที่นี่เหรอวะ
แล้วกูไปไงอ่ะ
ไม่เรียงจากไหนอ่ะ ก็ไม่รู้ว่าคุยมาเรียงจากไหนมันแบบว่ายังไงอ่ะ
เออ
เฮ้ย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 
ไป
เฮ้ยเฮ้ยถ้าเกิดถ้าเกิดเข้ามาเข้ามาในห้องนี้รอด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  เข้ามาใน safe ที่เราเกิดอะ
อยู่ข้างนอกนาย
เหี้ยเต็มหน้ากูเลย
ไม่
รอยเหี้ยเต็มหน้ากูเลย
นายกูอยู่ข้างนอก
ไม่ก็เมื่อกี้กูเข้ามามันหายไปแล้วมันหายไปแล้วมันหายไปแล้วลงแล้วลงแล้วสบาย
นายกูอยู่ข้างนอก
มันเต็มมันเข้ามาหลอกกูนะ
ไม่ถ้าเกิดเข้าไปในห้องลิฟต์อะรอด เล่นแล้วกูจะเล่นยังไงอะ
ให้ไปหาขวานจากห้องนอนอ่ะเราเราต้องวิ่งรีบต้องมีคนล่อไว้แล้วก็รีบวิ่งไปห้องนอนเว้ย
ไหนเปิดดิแบบมาเลยอะ เปิดดิเปิดดิเปิดดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เป็นไงบ้างวะนายเอ้าใครเอ้าใครปิดอะ เอ้าพุ่งไปไหนกันแล้ววะ เอ้า <laughs> โอเคเอ้าไอ้ไหนตายแล้วเรียบร้อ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 ยแล้ว
โอเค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 
ไม่เป็นไรประตูปิดอยู่ยังไงเราก็รอดเว้ย
ไม่เป็นไรสตูปิดไอ้เหี้ย
<laughs> โง่ไอ้เหี้ย
อยู่ไหน
ไหน
ห้องนอนอยู่ไหนอ่ะคำถามกูตอนนี้ห้องนอนอยู่ไหน
เนี่ยมันดิ้นอยู่เนี่ย
ไหนไอ้สัตว์
เฮ้ย เฮ้ยเออมันติดจริงด้วย
ไอ้ควายเอ้ยเหี้ยเสร็จกู
เฮ้ย ยังมา มันฆ่ากูไปแล้วไอ้เหี้ยเออกูรอไว้กูรอไว้ ไงแล้ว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 กูทำไงล่ะทีเนี้ย
ไหนแม่มึงไอ้เหี้ยไหน
เฮ้ยเฮ้ยมันมีกี่ตัวมันอยู่กับใครมันอยู่กับใครตอนเนี้ย
ปิดแม่งเหี้ย
มันอยู่กับกูเอ้ามันกลับไปแล้วมันกลับไปแล้วมันกลับไปแล้วมันมันมันอยู่กับกูมันกลับไปแล้ว
ตอนนี้เราเจอตัวเหี้ยไหนไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
บอก ตัวเข้ามา
สัตว์สัตว์
กูบอก
เฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ย กูกดวิ่งยังไงวะไอ้กูกดไปแล้วมันก็ค้างอยู่เหี้ยเหี้ยเอาใครปิดประตูวะเฮ้ย นาลีถ้าถ้าเกิดมึงเข้ามาในลิฟต์อ่ะมันจะเข้ามาไม่ได้ตัวมันจะหายไปเว้ย
อยู่ไหนไม่ไหนอะ
ไม่รู้
ทางไหนทางไหน
กูไม่รู้เฮ้ย เข้ามาเข้ามารอดรอดไม่ต้องปิดไม่ต้องปิดไม่ต้องปิดเดี๋ยวเดี๋ยว อยู่กับพวกกูสองคนเนี่ย
น่าสมเพชที่หายวิ่งวิ่งวิ่งไปได้สองก้าววิ่งกลับเหี้ย
ไปยังวะ เฮ้ยเฮ้ยไปแล้วมั้งไปแล้วอ้าวที่ไหนสัตว์ ไอ้ยี่นี่มาแบบเงียบๆเอาเออเอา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 ไอ้เหี้ยพ่อมึงอะเหี้ยกรีดใช่ไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
อ้าวอ้าว
อ้าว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 
ไปหมีกลับไป ตีเหลี่ย
กูตายกูแตกคารูไอ้เหี้ย
ไอ้แตก ทำไง
เล่นไงอ่ะอ่างั้นเอาดีๆเดี๋ยวคนดูแม่งบ่นอีกว่าไอ้เหี้ยมึงอยู่ตรงนี้ที่เดิม
เฮ้ย หรือว่าหรือ
ไอ้ลีอยู่ข้างหลัง
ทางไฟไปทางอื่นวะหรือทางไฟไปทางอื่นเหรอ
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วไม่มีแล้วมีแค่ทางนี้ทางเดียว
ไม่มี มึงต้องเอาหนึ่งมันคุยแล้วมันบอกให้มึงอ่ะ เดี๋ยวมึงมันเอาตอนเนี้ย ไหนมันมันตอนเนี้ยมันบอกว่าให้ให้มึงอ่ะทำ puzzle
เจอกูไอ้สัตว์
เหี้ย
แม่
แก้ puzzle คอมอ่ะ
ไม่ได้ ทำไง
มึงจะ
ข่วยแม่ตัวอยู่
กูตู้ไอ้ห้องเตอร์กูยืนตรงกำแพงกูให้มันประกอบอ่ะให้แม่งมาหลอกนี่มัน
มันอยู่ตอนนี้ตอนนี้มันอยู่ทางซ้ายโคตรไกลอ่ะ
อ้าวตรงนี้คืออะไรนี่คืออะไร
อ้าว สามารถแอบในล็อกเกอร์ได้
ใช่แอบได้ไงก็นายแอบอยู่ไง ตอนตอน
อ๋อไอ้เหี้ยไอ้ที่บอกให้มามาหาขวามาหาขวานในห้องห้องนอน
แอบไงอ่ะ
ห้องนอน
เออ
ไหนแอบไงอ่ะ
อ๋อนี่ไงต่อต่อแล้วต่อแล้วแกแก puzzle นี่ไง
เออสวยเปิดไป
รวมต่อต่อ
เฮ้ยเปิดประตูเข้ามาเปิดประตูเข้ามาเปิดประตูเข้ามา
เนี่ย
อืม
เออ
ไม่ดี
เฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ย เฮ้ยมันดีว่ะเฮียกูต้องมี part สองแล้วไอ้สัตว์
เนี่ย
ไอ้เหี้ยกูสิ่งที่กูคิดอ่ะมันคือ Springtrap เหี้ยเหมือนที่หาย
มันคือฟรีแถบเลยอ่ะ
เสียงอะไรวะไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ กูว่าเสียงอะไรเหี้ย ไอ้เหี้ยไหน แล้วมึงมารอกับกูทำไมเนี่ย ไปดีนะ
ก็ไปร้อยกูกูจะแก้ให้
อ่ะกูเอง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  ไปไปยังไปยัง
มัน
เอ้าจบแล้วนายแม่งโอ้
เหนียวเลย
เฮ้ยมันมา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 กูกูได้ยินเสียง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  ไอ้เหี้ยเหี้ยนี่ เล่นลิ้น เนี่ยทำไรอ่ะ กูเองกูเองดูกูดูกู เพลงกูดีเพลงกูดี
แม่
เสียงเหี้ยอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ยเสียงเสียงเหี้ยอะไรวะ เสียงเหี้ยเฮ้ยเปิดประตูมาแล้วเปิดประตูมาแล้วเปิดไอ้เหี้ยนี่มันเปิดประตูมาแล้วอ้าว
ไม่รู้
เฮ้ยเฮ้ยมันไปแล้ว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 
ผี ผีเหี้ยเนี่ยฉลาดจังวะ
ไปแล้ว
ไม่รู้
ไปแล้วมันไปแล้ว
สปริงแท็บไม่โคตรฉลาดเลย
ไปยัง
ไอ้อีกิรันไดโย
ปิดประตู แล้วไงต่อ เอา <laughs> แล้วกูจะสลับหาพ่อมึง
สปริงแท็บอยู่ไหน
ไม่รู้ไอะไร
มันมาแล้ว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 
ใครเปิดประตูอ่ะ
มันติดหน้าประตูมันติดมันติดหน้าประตูมันติด
กูรู้แล้วใครเปิดประตูไอ้เหี้ย